สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวโรสจะมาดูเป็นอ่า official trailer ของซีรีส์ที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ได้เล่นคู่กันก็คือเรื่อง Moonlight Chicken หรือพระจันทร์มันไก่นั่นเองนะคะ เมื่อวานก็คือวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ เป็นวันที่เขาปล่อยตัว official trailer ของ Moonlight Chicken ออกมาแล้วนะคะ ก็หลายๆคนก็คงได้ดูไปแล้ว พอจะได้แบบอุ้ยเห็นแนวทางแล้วว่าเรื่องนี้จะไปเป็นในแนวไหนเป็นในทางไหนนะคะ พอจะเห็นคอนเซปต์ของซีรีส์อ่ะที่แบบว่าถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะว่าว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะแกล้งเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบแบบ happy ending หรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะอ่ะใครดูแล้วมาดูซ้ำกับรถอีกรอบก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูสำหรับ Official Trailer ตัวนี้ สามารถดูได้ที่ Channel ของ จี เอ็ม ที วี เลยนะคะ แล้วค่อยกลับมาดูด้วยกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะทุกคน ถามว่าเรื่องนี้ปังไหมก็เรียกว่าปังนะ <laughs> เรียกว่าปังเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเมื่อวานที่บอกไปเขาลงเป็น official trailer แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ทำให้ hashtag สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ hashtag Moonlight Chicken นะคะ ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะคะ รวมถึงขึ้นเป็นอันดับสองของอันดับ worldwide เลยนะคะ เออ ก็เรียกว่าปังนะ หลายๆคนก็คือติดตามรอซีรีส์เรื่องนี้กันอยู่ เห็นได้จากเออการที่เทรนด์ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบแฟนดอมชาวด้อมในไทยเท่านั้น inter fan หลายๆคนก็รอที่จะดูเรื่องนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นแหละว่าพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยปกติเล่นมา ก็เป็นแนวแบบโรแมนติกดราม่าหรือเป็นแนวแบบ romantic comedy มาแล้วนะคะ แต่ว่าดราม่าที่เล่นเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบ ยังไงเดียยังไม่ได้มีความแบบว่าผิดศีลธรรม <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม ก็คือหมายถึงว่าแบบเหมือนเล่นเป็นคนดีมาหลายเรื่องแล้ว เป็นคนที่แบบเออแบบมีความแบบว่า ไม่เทาเท่าไหร่มาหลายเรื่องแล้ว แต่เรื่องนี้เราอาจจะเห็นมาบ้างแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความแบบ ก้ำกึ่งระหว่างความถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็รู้สึกว่าเออเอิร์ธมิกเนี่ยเหมือนยังไม่เคยเล่นแนวนี้หลายๆคนก็รอติดตามนะคะสำหรับมินิซีรีส์เรื่องนี้นะเห็นเขาบอกมาว่ามีทั้งหมด แปด ตอนด้วยกันนะคะ แล้วก็จะ on air อี พี แรกนะคะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนรอติดตามชมได้เลย ผ่านทางแอปของ Disney Plus Hotstar นั่นเองเออโหลดมาเลยค่ะโหลดมาเลย โหลดก็โหลดมาตั้งนานแล้วนะ เป็นคนดูแอปนี้อยู่แล้วจริงๆแล้วอะเพราะว่าเป็นแบบชอบดูการ์ตูน <laughs> ชอบดูการ์ตูนชอบดูแนวดิสนีย์อะไรอยู่แล้วนะคะ อืมก็เลยมีใครที่ไม่มีก็สามารถโหลดมาดูได้เลยนะคะทุกคนมัน รู้สึกว่าไม่ไม่กี่บาทเองนะ เสียตังค์ไม่กี่บาทเองนะคะสำหรับ inter fan รู้สึกเห็นเพื่อนบอกว่าเขาจะแบบดูทาง YouTube มั้งน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะอ่ะ ก็สำหรับมินิซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของ Midnight Series ซึ่งมีทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องแรกก็คือ Midnight Motel แอปลับโรงแรมรักนะคะ เรื่องที่ สอง ก็คือ Dirty Laundry ซักอบร้ายในสะอาด แล้วก็มาเรื่องสุดท้ายที่พี่เอาน้องมิกเล่นนะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่า Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเออตัว Official Trailer ที่ปล่อยออกมาเนี่ย จะเป็นอะไรยังไงนะคะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้ว Official Trailer Moonlight Chicken นะจ๊ะพระจันทร์มันไก่
ผมหายเมาแล้ว แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
มันจะไม่ยุ่งยากใช่ไหม
อืม
ก็อย่าทำให้มันยุ่งยากดิ
อุ้ย
เรื่องคืนนี้ ก็ขอให้มันจบคืนนี้นะ
One Night Stand จ้า
ไม่รู้เหมือนกัน
เธอ ฉันเป็นเด็กใสๆฉันต้อง
ข้าวมันไก่มาส่งครับ ลูกบ้านดาบสุพจน์นี่ เขาเป็นคนหูหนวกเหรอไอ้อาใช่ปะ ข้าวมันไก่มาส่งครับโอ๊ยเชี่ย
อุ้ย
มันเพิ่งหูหนวกสองสามปีนี่เอง หน้าตามกูตีนกูตีนเนี่ย กูไม่กูไม่รู้เรื่อง กูแปลไม่ออก มึงกับกู ถูด้วยกัน
งั้นถ้าเกิด
น่ารักนะ
ผมสมัครเป็นพนักงานร้านคุณอะ
ทำงานกับผมอ่ะกฎของผมก็คือ คนรู้จักกันเขาจะไม่ทำในสิ่งที่คนแปลกหน้าเขาทำกัน ก็เช่น เรื่องเมื่อคืนก่อน
ไหนบอกให้จบแค่คืนนั้นไง
รู้ว่าถ้าเราตื้อคนที่เราชอบไปเรื่อยๆอะ เราจะสมหวังปะ ผมอยากมีบ้าน บ้านแบบที่มีคนรอเราอยู่ กลับไปแล้วหายเหนื่อย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
กู ไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ยเหตุผลต้องตีเลยของมึง คุณอย่ามาเสียเวลาผมเลย คนอย่างผม ไม่เหมาะจะเป็นบ้านของใคร
ภาพเมื่อกี้สวยจัง
ผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอ่ะ
กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะ แต่นี่ต้องมีขอบเขตสิวะ
แต่ผมแค่อยากลองใช้ชีวิตดูก่อนอ่ะ เล้งจะหาเงินจากไหน เราต้องให้เวลาเล้งเก็บเงินหน่อยปะ
แต่ท้องมันไม่รอไงเล้ง
มึงได้กับมันแล้วใช่ไหม ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ
อุ้ย
มึงไม่ต้องเสือกวะเฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ
ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมนะปะ ผมถามลุงจริงๆอะความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ ลุงมีความสุขจริงๆเหรอ
งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ปะ
ฟังแม่ก่อนเริ่มหาหา
มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข จริงๆแล้วข้างในก็อาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน
เขาเคยบอกว่าความรักก็เหมือนกับบ้านเนี่ย จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็ต้องลองเสี่ยงดูก่อน แต่ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอ่ะ คงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
เฮ้ยสองหนึ่ง
โอ้ นี่เสียงใคร ขอดูอีกรอบได้ไหม <laughs> มันเร็วมากเลยอ่ะขอดูอีกทีนะ
ผมหายเมาแล้ว แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
มันจะไม่ยุ่งยากใช่ไหม
ก็อย่าทำให้มันยุ่งยากดิ
เรื่องคืนนี้ ก็ขอให้มันจบคืนนี้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยอ้อยมากอ่ะอ้อยใจอ่ะ โอ้โห เออมันดีใช่ไหม <laughs> เธอแบบเธอแบบคิดถึงอ่ะเธอคิดถึงอ่ะจูบนั้นอ่ะ ชิงชิงแต่อีกก็เวิร์ดอ่ะ
ข้าวมันไก่มาส่งครับ ลูกบ้านดาบสุพจน์นี่ เขาเป็นคนหูหนวกเหรอไอ้หาใช่ปะ ข้าวมันไก่มาส่งครับโอ๊ยเชี่ย มันเพิ่งหูหนวกสองสามปีนี่เอง หน้าตามกูตีนกูตีนเนี่ย กูไม่กูไม่รู้เรื่องมึงกูแปลไม่ออกมึงกับกู ถูด้วยกัน
งั้นถ้าเกิดผมสมัครเป็นพนักงานร้านคุณนะ
ทำงานกับผมอ่ะกฎของผมก็คือคนรู้จักกันเขาจะไม่ทำในสิ่งที่คนแปลกหน้าเขาทำกัน ก็เช่น เรื่องเมื่อคืนก่อน
ลุงว่าถ้าเราตื้อคนที่เราชอบไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะสมหวังปะ
ผมอยากมีบ้าน
มีแมวด้วย
บ้านแบบที่มีคนรอเราอยู่
น่ารัก
กลับไปแล้วหายเหนื่อย อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
กู ไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ยเหตุผลต้องตีอะไรของมึง คุณอย่ามาเสียเวลาผมเลย คนอย่างผม ไม่เหมาะจะเป็นบ้านของใครหรอก
อื
ผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอ่ะ
กูก็ไม่ได้ห้ามให้มึงเป็นเพื่อนกับมันนะ แต่นี่ต้องมีขอบเขตสิวะ
แต่ผมแค่อยากลองใช้ชีวิตดูก่อนอ่ะ เล้งจะหาเงินจากไหน เราต้องให้เวลาเล้งเก็บเงินหน่อยปะ
แต่ท้องมันไม่รอไงเล้ง
มึงได้กับมันแล้วใช่ไหม ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ
อันนี้คือแบบแรงมากอ่ะ
คือมึงใจเย็นก่อนดิวะ
ลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ ผมถามลุงจริงๆอะความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ ลุงมีความสุขจริงๆเหรอ
งั้นผมพอจะเป็นคนที่ใช่สำหรับลุงได้ปะ
ฟังแม่ก่อนเรื่องฮาร์ดฮาร์ด
มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข จริงๆแล้วข้างในก็อาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน
เขาเคยบอกว่าความรักก็เหมือนกับบ้านเนี่ย จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็ต้องลองเสี่ยงดูก่อน แต่ถ้าเกิดเจอที่ใช่แล้วอ่ะ คงจะอยู่บ้านที่ใช่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
เฮ้ยลุงลูกหนึ่ง
โอเคจบแล้วนะคะดูสองรอบเลยนะ แล้วเราก็อย่างเงี้ยแหละดูรอบแรกเราจะตั้งตัวไม่ทันไงก็เลยดูขอดูรอบสองอะไรอย่างเงี้ย อืมคือตอนแรกอะก่อนที่จะมี trailer อะความรู้สึกคืออะไรวะเรื่องนี้มันต้องแบบว่าขมแบบขมแบบ มากๆความรู้สึกอะนะมันต้องขมแบบขมแบบขมปี๋แบบไม่มีทางออกให้กับชีวิตอะไรอย่างนี้นะ อันนั้นตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นเพราะด้วยหลายๆคนก็ พูดว่ามันขมแหละเออน้องมิกเองก็พูดว่ามันขมมันหวานแค่นิดเดียวแล้วมันก็ขมอะไรเงี้ยตัวเอ่อพี่ออฟที่เป็นผู้กำกับก็เหมือนเขาบอกว่ามันขมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าที่เราดู trailer ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่ามีความรู้สึกมันมีความหวังนะทุกคน <laughs> มันมีความหวังมันมีความรู้สึกลึกๆว่าระหว่างทางมันอาจจะขมแต่ตอนท้ายมันน่าจะหวานนะมันน่าจะจบด้วยแบบ มันอาจจะไม่ได้หวานเจี๊ยบแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบปลดปล่อยหรือว่าโล่งอะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดว่าตอนจบมันอาจจะเป็นอย่างนั้น ด้วยความรู้สึกเท่าที่ดูอ่ะ เท่าที่ดูก็คือ keyword ก็คือบ้าน <laughs> keyword คือคำว่าบ้านที่บอกว่าเหมือนกับว่า เราแบบ เราคงไม่รู้ว่าบ้านมันจะเป็นยังไงใช่ไหมถ้าเราไม่ได้เข้าไปอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเราเจอบ้านที่ใช่ ถูกจริตก็อาจจะอยู่ไปจนแบบจนตายจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ก็เลยแบบเหมือนเขามาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์เหรอที่แบบอาจจะไม่ได้เจอที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูตัวละครเหวินที่น้องมิกเล่นน่ะก็คือเขาไม่ได้ฉาบฉวยกับตัวลุงจิมที่พี่เอิร์ธเล่นเลยนะเท่าที่ดูเพราะว่าเขาพาชีวิตตัวเองเข้ามาในชีวิตของลุงจิมแบบมากๆเลย เนาะมากๆเลยก็ถึงขั้นแบบถ่ายรูปแบบตอนที่แบบตั้งร้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเปิดร้านใหม่หรืออะไรยังไงนั่นแหละก็เลยคิดว่าแบบ มันมันมันเป็นในช่วงชีวิตที่มีความสำคัญเนาะในว่าในในเรื่องของการแบบเปิดร้านใหม่หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเออเขาก็ไปถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาก็เหมือนรับมาเป็นคนในครอบครัวแล้วอะไรประมาณนั้นแต่ว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องที่แบบว่ามีแฟนเก่ายังเคลียร์กับแฟนเก่าไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้ แต่รู้สึกมีความหวังว่าจะจบดี <laughs> เออนั่นแหละเดี๋ยวต้องรอดู แล้วก็เพลงประกอบก็คือ เย่เลี่ยงใต้เปียววอเตอร์ชินดวงจันทร์แทนใจของฉันใช่ไหมเออเป็นเพลงที่โรสชอบเพราะว่าโรสชอบเติ้งลี่จวินอยู่แล้วเพลงนี้เป็นเพลงของเติ้งลี่จวินแล้วก็เมื่อกี้เป็นเสียงผู้ชายร้องใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าใครร้องบ้างแต่เหมือนเห็นแวบๆใครบอกว่าพี่ออฟเคยบอกว่าร้องกันหมดเลยใช่ไหมเรื่องนี้หลักๆก็จะมีพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะมีอ่าเฟิร์สข้าวตังเนาะแล้วก็มีเป็นอ่าเจมีไนน์โฟร์แล้วก็โฟร์โฟร์เฉยๆแล้วก็เป็นอ่ามาร์คกับวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมร้องกันหมดเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเสียงตอนท้ายใช่เสียงน้องมิกหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจอีกไม่แน่ใจว่ะเสียงแบบ เออนึกไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเขาก็เลยพูดกันนะว่าเออหรือที่บอกว่าจะมีโชว์พิเศษใน อ่ะยังไม่ได้บอกทุกคนอ่ะเผื่อใครยังไม่รู้เราขอเท้าความนิดนึงก็คือที่บอกอะไรเมื่อวานว่าแบบมันปังมากจริงๆไม่ใช่ปังแค่ว่าอ่า แฮชแท็ก Moonlight Chicken นะคะติดเทรนด์อันดับหนึ่งของประเทศอะไรเงี้ยไม่ได้แค่นั้นเพราะว่ามีความปังในเรื่องของที่บอกว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่เขาอ่า on air อี พี แรกแล้วก็จะมีการที่แบบว่ากิจกรรมที่ให้ไปแบบว่าดูตอนแรกกับศิลปินกับนักแสดงด้วยนะคะเขาบอกไปดูตอนแรกด้วยกันแต่รถดูผัง ของเวทีแล้วอะเหมือนเป็น fan meeting เลยจริงๆเหมือนเขาจัด fan meeting แล้วอะยังซีรีส์ยังไม่มานะแต่ว่ามี fan meeting แล้วอะไรประมาณนั้นอะ feel feel ประมาณนั้นเลยก็คือจะไปดูอ่าตอนแรกด้วยกันกับศิลปินแล้วเขาก็บอกว่าจะมีโชว์พิเศษจากศิลปินจากนักแสดงด้วยนะคะคนก็เลยพูดกันว่าเอ๊ะหรือว่าโชว์เนี่ยจะเป็นการร้องเพลงเพลงนี้หรือเปล่าเย่เลี่ยงได้เปี่ยวหัวเดชิน เฮ้ยชอบอ่ะชอบเพลงนี้ดวงจันทร์แทนดวงใจของฉันใช่ไหมแล้วแบบ เหมือนกับแล้วสำหรับ trailer อันเนี้ยก็ feel เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น เอ็ม วี ของเพลงนี้ได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีการพูดถึงเนาะความคะนึงหาสำหรับเนื้อเพลงอะเนาะสำหรับเพลงเพลงนี้การคะนึงหาชิงชิงแต่อีกก็เวิร์นก็คือแบบ จูบเบาๆในครั้งนั้นอะไรประมาณนั้นนะมันจะมีความคะนึงหาจูบถึงหาถึงความแบบว่าเคยใกล้ชิดกันมองจันก็เลยคิดถึงเธออะไรประมาณนั้นนะเรารู้สึกว่าเออแบบมันก็แบบมีความ relate กับตัวของ เอ่อ trailer เนาะกับในเนื้อเรื่อง ก็เลือกเพลงนี้มาก็ก็ดีมันเหมาะกับ mood ด้วยความหมายก็เข้าด้วยนะคะเออนั่นแหละสำหรับ ดูจบแล้วความรู้สึกก็คือมีความหวังว่ามันจะจบดีนะคะทุกคน <laughs> ไม่จบดีถึงแบบอาจจะไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นน่ะก็อาจจะเป็นในตอนจบที่ทุกคน มีแนวทางของตัวเองหมายถึงว่าทุกคนแบบว่า โอเคพอใจในในในผลลัพธ์ของตอนจบอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ว่าจะเป็นลุงจิม หรือว่าคุณเหวินหรือว่าใครต่างๆอะไรในในซีรีส์เนี่ยเราคิดว่าอาจจะแบบมีแนวทางมีหนทางในการที่จะจบเรื่องในแบบที่แบบที่แบบว่าเออดีไม่ทำร้ายจิตใจไม่ไม่ไม่ทำร้ายตับมากเกินไปไม่ดราม่ามากเกินไปอะไรประมาณนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะสำหรับ Moonlight Chicken หรือพระจันทร์มันไก่ on air วันที่ แปด กุมภาพันธ์ผ่านทาง Disney Plus Hotstar ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะไปดูกับศิลปินตอนแรกนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารแล้วกันนะคะล่าสุดก็คือเขาบอกว่าอยากจะให้ซื้อบัตรวันที่ ยี่สิบห้า ผ่านทาง Thai Ticket Major แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์เอาไว้ตรงใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะก็เป็นเกี่ยวกับข้อมูลในเรื่องของกิจกรรมกิจกรรมนี้ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย